ท่านได้รับชมกับ บ้านพร้อมที่ดินเจ้าของขายเองนะคะ ซึ่งหลังนี้นะคะเป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ อยู่ในหมู่บ้านสหชัยพัฒนา ตำบล มาบยางพร อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองนะคะ อยู่บนที่ดินขนาด 53.4 ตารางวาค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถได้ 2 คัน และแถมแอร์ให้ 3 เครื่องนะคะ หมู่บ้านติดถนนห้วยปราบสะพาน 4 ห่างจากบิ๊กซีบ่อวิน 600 เมตรค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ 1,700,000 บาท เป็นบ้านมือสองนะคะ จัดสรรไว้อย่างลงตัวค่ะ สามารถเข้าพักอาศัยได้เลยนะคะ สภาพเบื้องต้นตามในรูปเลยนะคะทุกท่าน 53.4 ตารางวาค่ะ จังหวัดระยอง สนใจสามารถโทรคุยสอบถามเพิ่มเติม หรือว่านัดชมพื้นที่นะคะ ติดต่อสายตรงหาผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิป สามารถคุยเจรจาโดยตรงกันได้เลยนะคะ อย่าลืมนัดล่วงหน้าค่ะ เพื่อเดินทางไปดูแปลงจริงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ